สวัสดีครับ วันนี้จะมาสาธิตการทำงานของเครื่องแยกเนื้อตาลสุก Two in one นะครับ ระบบปอกเปลือก ครับหลังจากที่เราปอกเปลือกเสร็จครับเราจะใช้มือเปล่าในการบี้ออกมาครับเราจะเจอเส้นสีดำนี่คือเส้นขมของตาลนะครับให้เราใช้มือค่อยๆดึงออกมาครับ หลังจากที่เราดึงเส้นดำออกนะครับเราลูกตาลจะมีสามเม็ดนะครับให้เราค่อยๆดึงออกทีละเม็ดแล้วโยนเข้าเครื่องนะครับ ครับมาดูระบบการแยกสาธิตการแยกเนื้อตาลนะครับ จากที่เรา ใช้ระบบการแยกเนื้อตาลนะครับ เรา เราจะค่อยๆหมุนไปเรื่อยๆครับไปจนกว่าเนื้อตาลจะหมดครับให้เราสังเกตดูได้จาก ลูกตาลนะครับ เนื้อตาลที่เราแยกออกมาจะลงไปอยู่ที่บริเวณน้ำ ที่เราทำไว้นะครับ หลังจากที่เราปั่นไปครับเราใช้เวลาคัดแยกเนื้อตาลออกจาก เนื้อเยื่อใยของมันนี่ประมาณสิบนาทีนะครับ การที่เนื้อตาลจะหมดเราจะสังเกตได้จากลูกตาลนะครับเริ่มจะมีสีซีด จะขาวแล้วนะครับ ใช้เวลาประมาณสิบนาทีในการแยกเนื้อตาล หลังจากที่เราคัดแยกเนื้อตาลเสร็จนะครับเราจะมาดูระบบเอ้ยเราจะมาดู การคัดแยกเนื้อตาลออกครับ ให้เรากดเปิดวาล์วนิดหน่อยนะครับ ทางเรามีระบบ เป็นระบบ ปรับต่ำลงนะครับเพื่อสะดวกในการคัดแยกเนื้อตาลเทน้ำกรองออกมานะครับ
กดกดกด กดอีก กดอีกก่อน อ่ะตั้งขึ้นตั้งขึ้น พอพอเอาเนื้อตาลมาดู
หลังจากที่เราได้ เนื้อตาลออกมานะครับ เราต้องนำน้ำที่ได้ไปกรองอีกครั้งนะครับ เพื่อคัดแยกเนื้อตาลกับน้ำ